ลุ สิบสอง สิงหาประชาปิติ เฉลิมสิริ เฉลิมพระชนมงคลสมัย สมเด็จพระราชินีศรีพทัย พระทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยประชา โครงการพระราชดำริทรงริเริ่ม ช่วยสร้างเสริมทวยราชสุขแลหรรษา น้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระกรุณา ศิลปาชีพสืบสานงานแผ่นดิน อนุรักษ์พันธุ์พฤกษาป่ารักน้ำ พลิกดินฉ่ำป่าฟื้นคืนกลับสิ้น เย็นใต้ร่มพระบารมีสุขชีวิน ทั่วทิศถิ่นแซ่ซ้องสดุดี น้อมศิระใต้เบื้องยุคลบาท อภิวาทถวายบังคมก้มเกสี อัญเชิญเทพศักดิ์สิทธิ์ทั่วธาตรี อภิบาลราชินีศรีพไทย ขอพระองค์สุขเกษมสิริสวัสดิ์ เป็นร่มฉัตรโพธิ์ทองผ่องสุขใส เป็นมิ่งขวัญพสกนิกรผองชาวไทย เคียงคู่องค์ภูวนัยภูมิพล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์ปริษฐาพรหมเลิศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะ
เฉลิมขวัญ วันเฉลิม พระเดิมฤกษ์ พระเกียรติเกริก ก้องพลัง พระรังสรรค์ เฉลิมศรี นรีฟ้า คู่ราชัน พระแม่เมือง มิ่งขวัญ ไทยมั่นคง เฉลิมล่า นารีนาถ พิราชลักษณ์ พระศรีศักดิ์ เคียงบาท ราชประสงค์ เฉลิมกิจ ทกระธรรม เนื่องจำนง พระดำรง อิสรี ด้วยปรีชาญ เฉลิมพระไทย ฉัตรนรา ร่มฟ้าเฟื่อง พระปราดเปรื่อง คันลอง ก้องพิราช เฉลิมชัย ศรีชาติ ราชสราน พระเอาพาน ไพร่ฟ้า ประชาชี เฉลิมชนคือฝนฟ้าประชาชื่น พระพลิกฟื้นราชทุกข์ให้สุขศรี เฉลิมราชพัดพักจงรักพลี ถวายพระพรราชินีทวีชัย เฉลิมวสาเจ็ดสิบเก้าเหล่าทวยราช เฉลิมบาทพระแม่ฟ้ามหาสมัย เฉลิมพระชนศรีล่าคู่ฟ้าไทย นิรัตติใสเกษมสันนิรันเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายฉัตรชัยพรหมเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมคณะ